ไม่ไปหาป้า ถือว่ามาไม่ถึงประตูชัยนะ กูยอมไปไม่ถึงดีกว่า ผมกลัวภาพมันติดตา รุ่นราวคราวอากงอย่างเงี้ยผมทำใจไม่ได้ ทรวดทรงองค์เอวเขาแล้วมันไม่ได้แล้วมันเหี่ยวย่นมันไม่มีอะไรดึงดูดใจแล้ว คนที่เอาเขาได้ถือว่าจิตใจเหี้ยมหาญมาก คนที่ไปร่วมทุกข์ร่วมโศกกับเขาได้เนี่ย ฆ่าพระฆ่าเณรได้เลย
ยายโดนหวยแดกมาจากที่อื่น แต่ยายได้เลขเด็ดมาจากที่นี่
ตามมาเลยที่แอดเต็ง77 บ้านใหญ่ให้โชค
เหี้ยม
ใจเหี้ยมขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหคุณก็เข้าใจเปรียบนะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ากล้าไป กล้าสมสู่เขาได้จิตใจเหี้ยมเกรียมมาก
อุ้ย
ฆ่าพระได้ฆ่าเณรได้ ผมใจไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้โหเปรียบเทียบแล้วแบบว่าเจ๊เพนกับเจ๊พรโอ้โหหมดราคาเลยโอ้โหโอ้โห
ใจผมไม่ถึงขนาดนั้นผมทำใจไม่ได้
เออ นี่ใครอยู่ประตูชัยในปีนั้นนี่รู้เลยป่ะรู้เลยไหมรู้เลยไหม
ในยุคนั้นน่าจะรู้น่าจะผ่านกันมาคนยุคนั้นน่าจะรู้ดีแหละน่าจะทันเพราะ
เออ